สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับก็วันนี้มาเจอกันในรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักหน่อยนะครับ คำเตือนนะครับเดี๋ยว ช่อง จะโดนแบนนะครับ คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะ ก็มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย รู้ อันนี้จะหลุดแค่งวดเดียวนะครับหลุดแค่งวดเดียวไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เด่นบนล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็เป็นสูตรที่ เดินดีนะครับสูตรที่เดินดี ส่วนมากจะเข้าล่างนะครับเข้าล่าง เข้าบนแค่3งวดนะครับก็เด่นล่างกันบนนะครับ 1/9/68 นะครับ68เด่นล่างกันบนนะครับ เด่นล่าง กันบนนะ ก็งวดแรกนะครับงวดแรกก็ เริ่มที่งวด ออก563นะครับ012นะครับ ออก563นะครับ มี32นะครับ32ก็เข้าไปที่ตำแหน่งเลข2หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง ก็มางวดที่2กันเลยนะครับ ก็งวดที่2เนาะทำได้1 2 3นะครับ1 2 3 ผลออกนะครับ6 8 7นะครับข้างล่างออก36นะครับ36ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ10ล่าง ก็งวดถัดไปกันเลยนะครับทำได้4 5 6นะครับ ก็ออกนะครับ2 2 7นะครับ ล่างออก8 5นะครับ8 5ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก5นะครับ5งวดถัดมานะครับ ได้8 9 0นะครับ ก็ผลที่ออกนะครับ3 8 8นะครับ มี06นะครับ06ก็เข้าไปที่ ตำแหน่ง10หน่วยบนแล้วก็10ล่างนะครับ ก็แถม10หน่วยบนไปด้วยนะครับ ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับงวดถัดไป901นะครับ901ออกนะครับ309นะครับ87นะครับก็เข้าไปที่ตำแหน่ง10หน่วยบนนะครับ10หน่วยบนสำหรับงวดนี้นะครับ309 87นะครับ ก็งวดถัดไปกันเลยนะครับ ออก5 6 7ก็ ผลออกนะครับ3 5 2 2 0นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่หลัก10บนนะครับหลัก10บนสำหรับงวดนี้นะครับ ก็งวดถัดไปกันเลยนะครับได้0 1 2นะครับ ก็ออกที่3 9 2 0 6นะครับ06ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนแล้วก็หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่าง ของงวดถัดไปกันเลยนะครับ ได้9 0 1นะครับ2 4 6นะครับ91นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่ง10หน่วยล่างนะครับ10หน่วยล่าง ก็งวดถัดไปนะครับ ได้8 9 0ออก3 2 4-26 26 งวดถัดไปกันเลยนะครับ6 7 8 852 ล่างออก50นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับสำหรับงวดนี้เนาะ วันนี้หลุดนะครับวันนี้หลุดก็ผิดนะครับวันนี้ผิดแค่งวดเดียวนะครับก็เป็นงวดเดียวที่หลุดนะครับ ไม่เข้าเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็มางวดที่จะถึงนี้กันเลยนะครับ งวดที่ออก865ก่อนนะครับ ได้ตัวเดิมนะครับ678นะครับ678ก็สำหรับผลที่ออกนะ865-63นะขีด63ก็มาทั้ง10บน10ล่างนะครับสำหรับ6นะครับสำหรับ6ก็มาดูงวดที่จะถึงนี้กันเลยนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ5 6แล้วก็7นะครับ ก็งวดประจำวันที่1/9/68นะครับ68ลงให้ วันที่ 29/8/68นะครับ ก็ฝาก FC เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็ FC เก่าก็ฝากอุดหนุนนะครับ มีหมวด Super Thanks อยู่นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ ก็ตอนนี้ Shopee มีโปร 9.9 นะครับส่วนลดเยอะแยะนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ในผลิตภัณฑ์ที่แอดลงไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ